สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยนอนตื่นสวยจ้าพี่น้อง <laughs> กินกาแฟแล้วสิออกมา อ่าพาลกหญ้าอืมผักจ้าลกหญ้านานผักออกนะคะเนาะ อ่าอ่าหญ้าท่วม สิมาลกออกจ้าสิมาลกออก ผักผักอ่าผักซี่ผักแป๊กซี่ผักสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ ผักแป๊กซี่ผักสะระแหน่เนาะค่ะสิมาลกหญ้าออกให้เพิ่นน้อยนึงจ้ามาเบิ่งนำกันจ้ามาเบิ่งนำกัน ลกหญ้าออก ให้ผัก ก็งามอีหลีเด้จ้ะพี่น้องงามอันซ่อน ผักอันนี้มันทน ทนหนาวได้ มีพี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะจ้ะมาเอาในมันไปปลูกเด้อค่ะมันยัง ยังอยู่ในถุงคือเก่าอยู่จ้ะในผักมัน
เมื่อวานนี้รกหญ้ารอบข้างนานนานผักชีนะคะ รกหญ้าออกให้ นานผักชี ผักชีก็งามงามจ้ะพี่น้อง รกรอบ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 แปลงผักนี่เนาะจ้ะเนาะ รกรอบรอบแปลงผัก ได้นานเดียวค่ะมื้อ ตอนเที่ยงนี่ก็ไปแล้วจ้ะออกบ้านสิบโมงกว่านี่จะไปกลับบ้านเฮาแล้วจ้ะ มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่า นะจ้ะเนาะ งามหลายเด้จ้ะงามคัก สิตัดไปอั่น ใส่กะ ใส่ถุงใส่หยังกลับบ้านอยู่จ้ะกลับบ้าน กลับบ้านตอนสิบโมงจ้ะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละจ้ะ กินกาแฟกาแฟ เก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้า แล้วก็สิไปแล้วจ้ะพี่น้อง อากาศดีดีจ้ะพี่น้องบ่บ่หนาว ปานใดบ่หนาวปานใด อืม <coughs> ได้แปลงเดียวนี่แหละจ้าพี่น้อง ได้แปลงเดียว ได้แปลงเดียว <laughs> ดอกไม้ดอกหยังก็พอได้ลกได้มาเที่ยวนาพุ่นล่ะค่ะ มาเที่ยวนา เที่ยวนากา วันอาทิตย์หน้าจ้ามา วันอาทิตย์หน้า วันอาทิตย์สิฮอดนี่ล่ะค่ะบ่วันอาทิตย์น่ะ วันอาทิตย์นี่ล่ะ มาฮอดมาอีก อยู่สองอาทิตย์จ้า ไปเบิ่งงาน เพิ่นปลูกใหม่เมื่อวานนี่ <laughs> พากันปลูกใหม่ นานนี่จ้ะ นาน แปลง แปลง แปลงนี่ ปลูกใหม่จ้ะ ปลูกใหม่ อันนี้ก็สะระแหน่นะคะ มาลง เอามาแต่บ้านจ้ะ เอามาแต่บ้าน อันนี้เด้อ สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เอามาปลูก เอามาแต่บ้านคือกันจ้ะ เอามาแต่บ้านคือกัน สตรอเบอรี่ กระถางดอกกุหลาบก็เอามาแต่บ้านจ้ะ ดอกไม้เอามาแต่บ้าน อันใดพอเอามาได้ก็เอามาก่อนจ้ะ กระถางกุหลาบ <laughs> จักมันสิติดบ่ติดดอกจ้ะ นะคะเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ว่าสิพาย่างลงไปอ่า หัวไร่หัวนาก็เลยบ่ได้ไปซ้ำดอกพี่น้อง เพราะว่าไอ้ <coughs> ลกหญ้าย้านมันบ่แล้วให้นานผักมันท่วมหลายมันสิตายว่าซั้น ก็เลยลกหญ้าให้อั่นผักชีก่อนจ้ะ ลกหญ้าให้ผักชีก่อน ต้นปาล์มนี่ก็งามแล้วเด้จ้ะ ถอดใบถอดหยัง งามหลายขอบคุณหลายๆเด้อที่เอามาให้เป็นของขวัญนะคะเนาะ อาโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สุขกายสุขใจร่างกายละร่างกายแข็งแรง สุขภาพพลามัยสมบูรณ์ โชคดีสวัสดีค่ะ